ปัญหาเยอะมาก แต่ไม่รู้ว่าจะแก้มันยังไงดีโอ้ผมบอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาแบบนี้ยังไง จนกระทั่งจีดีดี จีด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 ี ก่อนจะไปถึงวิธีการแก้ปัญหา ผมขออนุญาตโม้นิดนึงนะโม้นิดนึงคือจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ผมลาพักร้อนเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ จนกระทั่งว่าลาพักร้อนแล้วไม่ได้ไปไหนอยู่แต่ห้องเพราะต้องกักตัวอยู่ที่ห้อง พอมันว่างมันก็ไม่มีอะไรทำก็เลยมานั่งคิดดูครับว่าเฮ้ยณปัจจุบันเนี่ยเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเราอยากจะพัฒนาส่วนไหนเพิ่มเติมหรือเปล่าก็มานั่ง list ใส่กระดาษครับว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเราเป็นยังไงเราอยากจะแก้ไขอะไร list ไป list มาเขียนไปเขียนมาโอ้เครียด <laughs> เครียด พอเครียดทำยังไงพอเครียดปุ๊บทำอะไรไม่ถูกแล้วเริ่มมึนเริ่มแบบหูมืดแปดด้านแล้วพอเครียดปุ๊บเนี่ยมึนแก้ปัญหาไม่ได้ งงว่าตัวเองจะต้องทำยังไงแล้วงงว่าปัญหามาได้ยังไงทั้งๆที่มันไม่ได้มีปัญหาเลย แต่ยังโชคดีที่ผมมีโอกาสได้เจอปัญหาพวกนี้เนี่ยมาบ่อย เคยเจอปัญหาพวกนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยมีวิธีการแก้ปัญหาในแบบฉบับของตัวเอง วิธีแก้ปัญหาในแบบฉบับของผมมีแค่4ขั้นตอนเท่านั้นครับ 1. เขียนปัญหาทุกอย่างใส่กระดาษ ทุกอย่างเลยนะครับไม่ต้องคิดว่าแก้ได้หรือไม่ได้ เขียนไปก่อนเขียนใส่กระดาษไว้ก่อนครับว่าตอนนี้เนี่ยมีปัญหาอะไร เขียนใส่กระดาษ 2. ยอมรับมันอันนี้สำคัญมากๆผมขอเน้นย้ำทุกคนเลยนะครับว่าถ้ามีปัญหาเรายอมรับว่านั่นคือปัญหาถ้าเราไม่ยอมรับว่านั่นคือปัญหาเราจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ต่อให้เราแก้ปัญหานั้นได้มันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ผ่านๆไปเพราะเราไม่ได้ยอมรับว่านั่นคือปัญหา 3. วางแผนการแก้ไขและจำลองสถานการณ์จำลองสถานการณ์ยังไงอย่างเช่นสมมุติว่าปัญหาคือการไม่มีเงินสมมุตินะครับสมมุติว่าปัญหาคือการไม่มีเงินวิธีการแก้ปัญหาที่1คือยืมเพื่อน โอเคยืมเพื่อน ถ้าโทรไปยืมเงินเพื่อน แล้วเพื่อนไม่ให้จะทำยังไงนั่นต้องคิดต่อว่าถ้าเพื่อนไม่ให้จะทำยังไง ถ้าเพื่อนให้ก็จบเคสนี้แก้ปัญหาจบเรียบร้อยแต่ถ้าเพื่อนไม่ให้จะทำยังไงต่อถ้าเพื่อนไม่ให้โทรไปหาพี่สาว ถ้าโทรไปหาพี่สาวแล้วพี่สาวไม่ให้ทำยังไง หางานเพิ่มรับงานนอก เขียนให้หมดเลยครับว่าจะแก้ไขมันยังไงแล้วก็เขียนวิธีการแก้ไขในกรณีที่วิธีการแก้ไขนั้นล้มเหลวด้วย 4. ลงมือทำอันนี้สำคัญเหมือนกันสำคัญมากๆเพราะว่าหลายๆคนคิดได้หลายๆคนรู้ว่าจะต้องแก้ไขยังไงเขียนออกมาเห็นหมดเลยว่าจุดบอดของปัญหานี้เป็นยังไงวิธีแก้ไขของปัญหานี้คืออะไร แต่ไม่ลงมือทำ ไม่ลงมือทำไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ข้อ4ผมอยากจะบอกทุกคนว่าลงมือทำแค่นั้นเองครับ <laughs> และนี่คือวิธีการแก้ปัญหา ในแบบฉบับของผม ใครคิดว่ามีประโยชน์ก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะ แต่ว่าใครคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ หรือว่ามีวิธีไหนที่ คิดว่ามันสำคัญหรือควรที่จะมีคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ เราจะได้พัฒนาไปด้วยกันสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ